สวัส
สวัสดีค่ะ
ดีจ้า ฮัลโหล
อุ้ยแม่ แม่ตื่นเต้นทุกคนค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
น้องหยกตุ๊ดติดเกมและ channel
และ Gaming นะคะทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะอือหือ่
แม และวันนี้ตามเสียงเรียกร้องจากแฟนๆนะคะจากคุณ CNISN และคุณกีตาร์นะคะชีก็บอกมาว่าอยากเห็นพวกพี่เล่น
ใช่
Home Sweet Home นะคะแม่ เขามาให้แล้วค่ะมาแล้วนะคะ
แต่ต้องเรียนให้ทราบแจ้งให้ทราบก่อนว่า
ว่า
Home Sweet Home ตัวเนี้ยเป็นตัว demo นะคะ ไม่ใช่ตัวจริง
demo ใช่ไม่ใช่ตัวเต็ม
คือที่จริงแล้วว่าหยกอะบอกกับยายฮังไว้แล้วว่าเออเล่นได้นะ
เออเออเออยังไงแม่
แต่ว่าขอเล่นตอนเช้าได้ไหม
เออแล้วตอนนี้คือมากี่โมงแล้วแม่เล่าสิ
ก็ทุกเกิดจะทุ่มหนึ่งแล้วว่าทุ่มกว่าแล้วว่า
<laughs> ก็คือไม่ยอมนะคะเราก็จะให้ต้องเล่นวันนี้เดี๋ยวนี้ฉันต้องเล่นฉันจะเล่นนะคะ
ไม่ยอมเลย เออ
เอออะไรค่ะ
และที่สำคัญนะและที่สำคัญนะ
เออ
คนที่เล่นตรงนี้คือกลัวหลีผู
เออ
กลัวผีไล่กลัวผีไล่ทุยเอ
ผีไทยนะคะน้องกลัวผีไทยมากหยกนี่คือกลัวผีไทยมากเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วเกมนี้คือผีไทยล้วนๆนะคะทุกคน
อ กูไม่ชอบเลยจริงๆอ่ะไปค่ะลุยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาอะไรวะ
ไม่ไม่เดี๋ยวอธิบายก่อนอธิบายก่อนอธิบายก่อนว่าเกมเนี้ยเล่นได้คนเดียวเพราะฉะนั้นนะเราก็เลยแก้ไขปัญหานี้ด้วยการเล่นพร้อมกันเลยนะคะอัดพร้อมกัน่เลยแล้วก็ react พร้อมกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีจังหวะที่แบบว่าจะกรีดไม่ตรงจังหวะกันบ้างนะคะทุกคนค่ะ
อะไร อ๋อเออใช่ใช่ใช่ ใช ใช่ ใช่ค่ะ <laughs> ก็แบบที่บอกนะคะ ช่องยายฮังนะคะ Gaming ไปดูได้นะคะ Home Sweet Home React ของยายฮังแล้วก็ช่องของหยกนะคะตุ๊ดติดเกมนะคะเป็น
เออขอบคุณค่ะ
react ของน้องหยกตุ๊ดติดเกมค่ะอ่ะโอเคแม่กด new game เลยกด
เออ ค่ะ เอออย่าลืมไปติดตามกันนะคะทุกคนค่ะ
new game เลย
เริ่มเลยนะแม่นะเริ่มเลยนะแม่นะ
หนึ่งสองสามไป
ทุกคนค่ะถึงแม้ว่าพวกเราสองคนจะผ่าน Home Sweet Home Survive มาแล้วแต่ว่าพูดตรงๆว่าไม่ชินค่ะ ไม่ชินเลยบรรยากาศต่างๆคือน่ากลัวมากเลยอะ
โอ้จริง แม่ตอนนี้กูกำลังจะสวดมนต์อยู่แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
ขอให้พระคุ้มครองตัวหยกด้วยนะ
Ugh,
คะ
my head hurts.
<laughs>
Too much booze last
มึงขอเวล
เออ
night.
าไปเปิดไฟรอบบ้านได้ไหมอ่ะ อันนี้เรื่องจริงไม่
ไม่
Ugh,
ตอแหล
ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเล่นก่อนเล่น
okay,
ก่อน
I'm up.
ขอเวลาลุกไปเปิดไฟเลยได้ไหมเพราะว่าตอนนี้มันคือ
เล่นก่อน เดี๋ยวคนดูรอไม่ได้เร็วๆค่ะ
Jan, is that you?
โอ้มึงโอเคมันบอก
อุ๊ย
ว่า A
Where the hell am I?
อ๋อโอเค move look โอเค get get get
อันนี้คือ
I thought Jane was here, but
อุ๊ยมืดมากเลยอะแกมืดมาก
never mind.
เลยอะ
I gotta get home.
เออ
แก
แม่
ฉันเจอประตูฉันเจอประตู
อ๋อโอเคไปไปไป
แกเปิดแกเปิดเลยมาเปิดเลยมา
แป๊บนึงอ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดแล้วอุ้ยได้ได้ได้
เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ โอเค
What are all these things?
C คืออะไรอ่ะแป๊บนึงนะกดตัว C อ๋อหมอบแม่มันหมอบมันหมอบ
สีคราว อ๋อๆๆคานใช่ไหมคานคาน
เออมันคานเองแม่ไฟฉายไฟฉาย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอไฟฉายแล้ว
Huh.
อ๋อมันเก็บเองมันเก็บเอง
Flashlight. Cool.
อ้าวเหรอ
เออ
อาเลิศๆๆ
แม่กด C จะยืนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ
อ๋อๆได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แม่กดไฟฉายยังไงวะกด E R T
นี่ไงแกนี่ไงแกนางบอกว่า F นี่ไงแก
อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไง F flashlight โอเค
เออๆๆเออเออก็เหมือนเกมอื่นเนาะตัว
เลิศ แม่ลุย
F ใช่ไหม flashlight เหมือนกันเออ
เออใช่ใช่ อ่ะแม่ลุยนะเดินนะเดินแล้วนะ
อุ๊ย แม่แม่ไปถึงไหนแล้วอะฉันเดินผ่านเก้าอี้ไม้มาแล้วนะ
เออเก้าอี้ไม้มาแล้วเดินผ่านไอ้พวกเก้าอี้ไม้เหม็นๆที่เยี่ยมทำแบบงงๆแล้ว
เออๆๆนางฟังก็งงนะแม่นะ
ฉันถึงห้องที่มีโคมไฟ
Where am I?
มีช้าง
โคมไฟแล้วเหมือนกันเจอโคมไฟแล้ว เหมือนกั
How can I get out
น
เออแม่มี
of here?
มาดูซิ
ช้างด้วยแม่ขวามือมีช้างด้วยสวยจังเลยอ่ะ
ไหนไหนอุ้ย ช่างก็อยู่ใสนะคะ
เออสวยอ่ะ
ช่างก็อยู่ไหนคะอุ้ยสวยนะ
มีของเก็บมามีอาวุธมา
ขอได้มาขอได้ ไหมคะเนี่ย
Home Sweet Home แบบนี้มึงมีกระดาษ double A อยู่ข้างบนด้วย double A
ไหนไหน double A เออจริงด้วยแม่ double A แต่ว่ามันทำแบบคล้ายๆกันเนาะแบบล้อเลียนอะ
เออ เออ เราเรียนใช่ไหม
ไม่ใช่แบบเหมือนเนาะ
อ๋อ
ได้เวลาจะกลับมาสู่ความเป็นจริง
มันน่าจะมีเก็บไม้แบบ ไม้มะยมอะไรเงี้ยไปฟาดหนีผู่เนาะแม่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 
เออเออเหมือน เคยว่ากับแม่แม่อะไรอะไร
กูได้ยินเสียงคน
แม่มาถึงไหนแล้ววะ
อยู่ในห้องอ่ะอยู่ในห้องอ่ะที่เหมือนจะได้ยินเสียงคนอ่ะ
ไหนไหนไหน
มึ
แม่
ง
เสียงอะไรอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเงียบๆก่อนดิ
อ๋อเสียงพระสวด
มึงเสียงพระสวดมนต์
แล้วมาสวดอะไรที่นี่คะงงมากเลยอ่ะ
เข้าห้องมึงเข้าห้องนะ
แม่ ฉันว่าจากห้องนี้ชัวร์เลยแกแม่เปิดประตูแล้วนะ
เอาไงอีดอกเปิดแล้ว 1 2 3ไปเลย
สาม สองไป อืม
อ๋อ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ
อ๋อแม่มันเป็นเรดิโออุ้ยอุ้ย
อุ้ย
พูดมาร้องอะไรอ่ะ
ปิดได้ไหมปิดได้ปะวะ เว้ย
กด E แม่กด E กด E กด E
เอาได้ละได้ละได้ละปิดได้ละแม่
โอเคแม่ไปต่อไปต่อไปต่อ
เปิดประตูได้ไหมอะ
แม่เปิดได้ปะของกูเปิดไม่ได้
เอ้าทำไมไม่ได้อะ
มึงกูเปิดไม่ได้
แม่ถ้าเปิดไม่ได้มันบั๊กเหรอ
แม่ฉันว่าไม่บักเราต้องหากุญแจแน่ ถ้ามันมีแบบนี้เจอไหมแม่เจอยัง
ไหนอะอ้าว อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแม่อยู่
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตรงอยู่บนโต๊ะอยู่บนโต๊ะเอาข้างๆกรอบรูป
อ๋อเจอแล้ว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 
โอเค
แม่มีหนังสือพิมพ์ด้วยหนังสือริม
อ่ะ
This is more than 10 years
พิมพ์
ครับค่ะ
ago.
ไหนดูซิหนังสือพิมพ์ดูซิ
ซูมเข้าไปสิ
อุ้ย อะไรมีอะไรเนี่ยนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังหายตัวไปอ๋อเรื่องของมันค่ะเรื่องของนางค่ะไม่สนใจค่ะเรื่องของมึงค่ะ
แม่ <laughs> แม่แต่ภาพนักศึกษามหาลัยเหมือนหล่อนนะว่าไป
ก็ว่าหน้าเหมือนมึงแต่เผลอๆเขาสวยกว่ามึงนะคะ
<laughs> แม่ใส่แม่กูใส่กุญแจแล้วกูใส่กุญแจแล้วจะเปิดประตูยัง
อุ้ยแกเปิดประตูกับอันเก่าไม่ได้ด้วยแกมันไม่ให้เปิดนะ
จริงปะ
เออจริง
ลายไง
อ่ะ ใช่ฉันใส่กุญแจเข้าไปละ
เปิดแล้วนะ
เปิดแล้วนะ
1 2 3
สามเออเออ เปิดละเปิดละ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อุ้ยอะไรมัน
มึง
ใครมาจุดไฟในบ้านอ่ะทำไมมันควันมันเยอะจังเลยอ่ะ
เออมึงอี ดอก
It's chilly in here. Creepy.
แรงมากแม่ฉันเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะแม่นะ
แป๊บนึงนะฉันดูใต้โต๊ะก่อนเผื่อมีของ
เออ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 ฉันเดินเข้ามา
ไม่มีเลยอ่ะเปิดประตูแล้วนะแม่
แม่นับแม่นับแม่นับเลย
โอเคโอเค1 2 3ไปพร้อมกัน
ไปแล้วแม่ไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขนลุกมึง
You.
มึง
มึงกูเห็นแบบคนเดินไปเมื่อกี้
มึง มึงกู
Hey!
มึงเห็นใช่ไหม
ขนหลังลุก
Can you hear me?
อีดักมึงหยุดมึงจะเรียกทำไมตลกไงอีดักทอง
โอ๊ยมึงอย่า ตะโกนทำเหี้ยอะไรมึงเรียกเหี้ยค่ะเรียกทำไมคะ
กู
สารแดเรียกมา
ถ้ากูอยู่ข้างๆกูจะหยิบไฟฉายมาฟาดหัวมึงอีดักทอง
จริงหยิกหยิกแบบหยิกหูหลุดค่ะอีกระเทย
แม่พร้อมแม่ พร้อมไหมกูไม่ค่อยพร้อมเลยอ่ะ
เขาบอกว่าแม่เขาบอกว่าให้กดชิฟค้างเพื่อวิ่งอ่ะแม่
อุ้ยแม่เข้าไปแล้วหรอกูยังไม่ได้เข้าไปเลยกูกลัวมากเลย
แต่ฉันไม่วิ่งนะแต่กูไม่วิ่งนะแม่มาเร็วๆมาอยู่ด้วยกันเร็วๆ
กูไม่วิ่งกูไม่วิ่ง โอเคโอเค
ฉันเดินลงบันไดมาแล้วประมาณ3 4 5 ขั้น
อ่ะโอเคโอเคถึงชั้นแรกแล้วถึงชั้นที่มีไอ้นี่แล้วอะไรนะไอ้ขวดแดงๆอ่ะเขาเรียกอะไรที่ดับเพลิง
ไอ้ที่ดับเพลิงที่ดับเพลิงถึงแล้วเหมือนกัน
เข้าประตูเข้าประตูก่อน
แม่ข้างล่างข้างล่างเหมือนมีแสง
เข้าไม่ได้แม่เข้าประตูไม่ได้
เอาได้ปะ
เข้าประตูไม่ได้
ข้างล่าง ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนกันแกข้างล่างเหมือนมีแสงไฟสีแดงๆอะแก
ได้ได้อ้าว
ว้ายอะไรของมึงอีดอก
เหี้ยแม่
อะไรมึงเจอหรอมึงบอกกูหน่อยเจออะไรเจออะไรเจออะไร
ไม่รู้ ไม่รู้กู
กูไม่ว้าย
น่ะมึงกูว่ามึงเจอเหมือนกูแล้วล่ะอีดอกทองมันคืออะไร
แม่มันคืออะไรไปเป็นก้อนอะตกลงไปเมื่อกี้
หัวคนอีดอก มึงเปิดประตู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 มึงประตูเปิดไม่ได้
ใช่หรอ เว้ยเว้ย เว้ยเว้ยเว้ย
มึงกูได้ยินเสียงประตูมึงกูได้ยินเสียงประตู
ทำไมเรา ใช่ใช่
มึงกูได้ยินเสียงประตู
นี่เสียงประตูแง้มเหมือนกันนี่เสียงประตูแง้มเหมือนกัน อืมแม่แม่เข้าไปแม่แม่รอก่อนรอก่อนเปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน
มึงเปิดประตูไปแล้วมันต้องลงไป มันต้องลงไปข้างล่างมันต้องลงไปข้างล่าง
อ๋อแกมันคือถุงขยะเว้ยแก
อ๋ออีดอกอยากเตะ
ถุงขยะข้างล่าง
I thought it was something else.
อี สารเลวบังอาจ
It's just a garbage bag.
มากทำให้กูตกใจได้เหรอมึง
อะไร
แม่แม่เปิดประตูยังแม่เปิดพร้อมกัน
เปิดประตูยังเปิดพร้อมกันหนึ่งสองสาม เฮ้ยอีดอกทอง ว้ายแม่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 เห็นแม่เห็นเหมือนที่ดูเห็นไหม
ไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นนะ
แม่แม่เดินเข้าไปดิ แม่เปิดประตูแล้วแม่เดินเข้าไป
โอ้ย เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
สายมือแม่แม่เห็นปะ
ฉันเข้าฉันเดินเข้ามาต
Wait!
รงร่องแล้วว่าแกที่นางบอกว่าเว้ยแต่แกให้รอก่อนแล้วแก
เออ มึงพอกูเปิดประตูอ่ะกูเห็นคนเดินไป
จริงป้าฉันไม่เห็นนะแกเมื่อกี้ฉันไม่เห็นจริงๆนะ
อุ้ยแม่ขนลุกมากเลยมึงตอนนี้ขนหลังกูลุกตลอดเลยอ่ะ
อ่ะแม่แม่ฉันเดินเข้ามาแล้วนะเดินเข้ามาแล้วนะ
โอเคประตูแรกนะประตูแรกนะ
ถึงประตูถึงประตูแล้วนะแม่แม่เปิดยัง
โอเคเปิดแล้วประตูที่มีตะเกียงประตูที่มี
แม่นับแม่นับ
Damn, where did she go?
ตะเกียงเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เออเออเออเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไม่มีอะไรนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ทำไมพื้นมันดูเปียกๆเหมือนมีน้ำเลยอะแก
จริงเหรอ
เออใช่ไหมรู้สึกมา แม่เปิดประตูยัง
ยังเลยจะเปิดแล้วใช่ไหมหนึ่งสองสาม
อ่า
อุ้ยหวยทองไอสัตว์
What?
อุ้ย
That's blood!
แม่
กระเจ้า
แม่แล้วมันจะไปยังไงอ่ะ อุ้ยแม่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 ที่พื้นมีเลือดแม่อุ้ยแม่ขนหลังลุกแม่เอาไงดี
ก็ไม่กล้าเดิน ฉัน ว่านางให้เราเดินตามรอยเลือดไปหรือเปล่า
แม่กูไม่อยากเล่นมึงกูไม่อยากเล่นจริงๆ
มึงพร้อมกันพร้อมกัน กูเดินตามรอยเลือดไปแล้วนะตอนเนี้ย
ไอสัตว์โอเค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 ใจเย็นๆใจเย็นๆ
กูงงมากคือจะหลอกก็หลอกไปเลยค่ะมาแบบมาลีลาทำไมก็หลอกเลยสิคะ อุ้ยเสียงเพลงเงียบ
แม่
What's happened here?
มันมีรอยเท้าไปถึง
Where's the exit?
แม่เสียงเพลงเงียบอ่ะ
แม่มันต้องประตูไหนอะ
ของแม่เงียบปะของแม่เสียงเพลงเงียบปะ
เงียบ เงียบแม่เข้าประตูซ้ายประตูแรกหรือประตูขวาดีอะมันมีสองประตู
อ๋อเหรอ อุ้ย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 ปะมันมีรอยเท้าไปด้วยอ่ะแม่ใช่ไหม
เออแม่เข้าประตูไหนดี
ประตูขวามาประตูขวามา
ตรงไปประตูขวาเลยใช่ไหมประตูขวาสุดทางใช่ไหม
เออเออใช่แม่เปิดยัง
ยังไม่ได้เปิดอ่ะโอเคนะ
นับเลยนับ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 
หนึ่งสองสาม อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
แม่แม่แม่เดินพร้อมกัน
อุ้ย เออฉันเข้ามาแล้วฉันเข้ามาแล้วเป็นทางขาวๆใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ขาวขาว
โอเค
แม่แม่
โอ้ยฉันทุกคนฉันหันอาจจะหันเร็วหน่อยนะคือฉันจะอ้วกเหมือนกันแหละแต่ว่าฉันกลัว
แม่
โอเคประตู
แม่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 
มีประตูเดียวนะอ่ะเปิดเลยนะเปิดเลยนะหนึ่งสองสาม
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหมแม่นับพร้อมกัน อืมมึง
Hey, you!
อุ้ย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  อุ้ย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 อีดอก
Can I ask you something? Oh my god.
โอ้ my god วิ่งวิ่งอีดอกทองวิ่งวิ่งอุ้ยอุ้ยมึงมึงมึง มึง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 อ๋ออ๋ออ๋อแอบตู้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 อุ้ยอุ้ย
แม่ แอบตู้กูเจอตู้กูเจอตู้ แม่ไปไปไป
อุ้ยกูแอบตู้อยู่กูแอบตู้อยู่กูแอบตู้อยู่มึงมาเดินเข้ามามึงมาเดินเข้ามามึงมาเดินเข้ามา
แม่แม่แอบตู้แอบตู้อยู่ อุ้ยอุ้ยแกเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
อุ้ย
แกเมื่อกี้มันทางตันด้วยแกเห็นป่ะ
เห็นอีดอกแล้วกูเข้ากูวิ่งตรงไปสุดทางกูเจอทางตันเนี่ยอีดอกกูเลยต้องวกกลับมาแล้วเห็นว่ามีประตูอยู่ขวามือจากทอง
อุ้ยอุ้ย เออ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  เออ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 
มึงกูมีเรื่องจะถาม
ว่า
อีดอกนี้ใช่ตัวที่เราเอาไม้หวายตีมาใน Home Sweet Home ปะ
ใช่ใช่ฉันว่าใช่
What was that?
ฉันว่านั่นคืออีเบลนะแกที่เราแบบว่าที่มันถือคัตเตอร์อะแก
ได้อะโอเคกู
แม่แม่ออกจากตู้ล็อกเกอร์ยังออกยังออกยัง
มันจะไม่รู้ยังไม่ได้ออกยังไม่ออกยังไม่ออก
อ่ะแกฉันว่านางไปแล้วนะแก
โอเคนะ
นางเหมือนทะลุกำแพงเข้าไปอ่ะ
โอเคเปิดแล้ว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 เปิดตู้ล็อกเกอร์แล้ว
ฉันออกมาแล้วฉันออกมาแล้วแกฉันออกมาแล้ว
แม่ เราว่าเราต้องหาอาวุธสู้กับมัน
เออคิดเหมือนกันแม่ แม่เอาไงดีอ่ะแม่เอาไงดี
แม่เราผ่านเข้าไปในเลือดกับมันได้ปะไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อีดอกทำซะเหมือนแบบ
แม่แหมจินตนาการล้ำเลิศเลยนะมึงอ่ะแม่แม่ฉันออกมาแล้วแล้วฉัน
ได้
Damn.
ก็กำลัง
แม่กลับ ไปที่เดิมกลับไป
Where the hell am I?
ต้องกลับไปทางเดิมใช่ไหมอ่ะแม่เดินพร้อมกันเดินพร้อมกันเดินพร้อมกัน
ที่เดิม ใช่ โอเค
มืดมากค่ะอีดอกอ๋อลืมเปิดไฟฉาย
แม่ ฉันอยู่ในห้องของมันแล้วห้
เออเออเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันอยู่มา
องที่มันหันหลังให้เราอะ
ใช่ใช่ฉันเข้ามาละแกที่นางหันหัวแบบว่า180 องศาเลยอะ แก
Where's the way out?
มึงที่จริงตรงเนี้ยมันมีสายไฟนะจะเอามาทำเป็นแส้นะอีดอกแส้อาบน้ำมนต์
จริงจริงแม่เปิดประตูย่างนับเร็วนับเร็ว
ประตูไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ประตูเข้าอ่าอ่าอ่า
แม่หาของก่อนเผื่อมีของในนี้ที่เราใช้ได้เป็นอาวุธ
มึงกูไม่หากูอยากเล่นไม่จบกูกลัวเร็วเร็ว
โอเคโอเค มึง
เร็ว
เปิดแล้ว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 
เร็วเร็ว มึงอะไรห้อยตรงนั้นน่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเป็นที่สีไฟฟ้า
มึงอะไรอะไรอ่ะอันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
อันนั้นคืออะไรอ่ะอันนั้นคืออะไรที่ห้อยอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่วายควยทองไอสัตว์
อุ้ยมึงอะไรของมึง
มึงอะไรไม่รู้มันตกอีดอกทอง
อะไรอะไรตกอะไรตก
นั่นแหละตามนั้นน่ะ
ไปไปต่อได้ไหมอ่ะไปต่อได้ไหม
แป๊บนึงกำลังพยายามอยู่ ไม่ได้แม่มันเป็น
แกมีโซ่คลองมีโซ่คลอง
Can't open it. It's chained.
มันมีโซ่
อยู่
คลอง
Maybe I can find something to cut it.
ลำไยมึงก็พังเข้าไปสิ
แม่เดินอ้อมมาแม่เดินอ้อมมาเร็ว
มีทางขวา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 
เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ
ฉันเดินมาแล้วแกเดินมาละเดินมาละ
เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆไปด้วยกันตกไป
อันนี้คือ อ่ะแกมันเป็นทางตันน่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันเหมือน ไม่ใช่ เหมือนเป็นทางทิ้งลิฟต์ทิ้งขยะป่ะแม่
ใช่เหรอมันจะดูโทรมขนาดนี้เชียวเหรอแก
แม่มันเชือกให้เกาะได้แม่เอาไงดีมึงเกาะก่อนนะ
สาม
2
สองหนึ่ง
1ไป
แล้วต้องกดอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ว้าย อ๋อโอเคอีก
แกฉันเก็บมาแล้วฉันเก็บมาแล้วมันคืออะไรไอ้ที่
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
ตัดโซ่ปะ
อุ้ยว้ายว้ายว้ายมึงมันมาแล้วมึงมันมาแล้วมึงมันมาแล้วมึงเร็ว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 มึงหันกลับมามองหันกลับมามองมึงกูไปแล้วมึงกูไปแล้วมึงกูไปแล้ว
อะไรอะไร อะไร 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 อะไรอะไรอะไร ไม่หาดิกูไม่หา กูไม่หา กูไปด้วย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 
อุ้ยว้ายอุ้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 ยกูขนลุกอีสัตว์ขนหลังกูลุก
อ้าว ของตก
มึงขนหลังกูลุก
ของตก ของตกของตก
อุ้ยไปเลยไปเลยอีโยวิ่งอย่าหยุดอย่าหยุด
ของตก
อุ้ยมึงอีดอกนั้นอยู่ดีมึงเอาไงดีอะอีเหี้ยเก็บปัจจัยมาไปวะ
แก ฉันเจอนางฉันเจอนางอยู่เมื่อกี้ในห้องนู้นนะแก
เออมึงมันมีสี่ห้องมึงมันมีสี่ห้องเข้าห้องไหน
เออเอาไงดีอ่ะ ฉันกูเข้ามาห้องซ้ายสุดแล้วมึงซ้ายอันแรกเลยอ่ะซ้ายแรกเลยอ่ะ
สายแรกนะ
เราเข้ามาในห้องน้ำอ่ะ
มึง อีดอกมันเข้าไม่ได้มึงตอแหลกูนี่
อ่ะมันห้องซ้ายแล้วกันห้องซ้ายห้องซ้าย
101กูเข้า101ไม่ได้มึงเข้าห้องหนึ่งอะไร10อะไรมึงออกมาดูก่อนดี
ห้องเข้ามาห้องที่มันมีเตียงนอนเตียงนอนสีชมพูอะเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็ว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วปิดประตูได้ไหมปิดประตูได้ไหมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอีดอกเตียงนอนสีชมพู
แล้วนางให้เธอทำอะไรต่อแก
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าว้าว
แม่เจออะไร
คือแม่เมื่อกี้คือแบบว่ากูเดินออกจะเดินออกไปข้างนอกห้องใช่ไหมแกแล้วมันมีกระเทยวิ่งแบบตัดหน้าห้องไปอ่ะมึง
จริงปะ
จริงแต่กูไม่กลัวกูสู้คน
แม่โอเคแปลว่าถ้ากูไปกูจะต้องเจอแบบนั้นใช่ไหม
ใช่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 
แม่กูจะหลับตากูจะหลับตาโอ้ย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 อีดอกอีดอกเร็วจีอีดอกเร็วจี
อีดอกแวนแวนเวอร์แวนเวอร์
เอาละ
แวนเวอร์
แม่เอาไงเข้าห้องที่เปิดอยู่นะ
มันได้แค่สองห้องมันมีแค่สองห้อง
เออเข้าที่ห้องที่เปิดอยู่
อ่าได้เวลาเข้าห้องขวาแล้วแหละแก
มึง
107ใช่ไหม107ใช่ไหม
107 แป๊บนึงใช่ปะวะ
อ่าได้ได้
เออ107 เข้า107
อ่าเข้ามาละเข้ามาละเข้ามาละ เปิดเข้าไปในห้องน้ำแล้วแก
ห้องน้ำมีอะไรไหม
เอ้ยแกฉันแอบลงอ่องแล้วด้วยแกแต่มืดมากเลยอ่ะ
เออแม่ฉันแอบลงโอ่งได้จริงๆด้วย
มึงแต่กูไม่อยากออกเพราะเข้ากูไม่อยากออกกูกลัวมึง อุ้ยแต่ว่าแอบลงโอ่งนี่คือคลาสสิกมากกด
มึงแล้วจะออกยังไงอ่ะ
E มั้งใช่ไหม
อ๋อเออว่ะ
เข้ากด E ละ
เออโออีจริงด้วย
กดละกดละกดละ
แปลว่า
ยังไงอ่ะยังไงยังไงยังไงอ่ะ กูจะไม่มีทางเล่นเกมตัวเต็มเด็ดขาดค่ะ
ไม่ อยากที่จริงอ่ะพูดตรงๆนะอยากช่วยนะคะอยากซื้อนะแต่หยกกลัวจริงๆค่ะคือ
จริงจริงน่ากลัวมาก
ขนลุกค่ะแม่เอาไงจะออก
น่ากลัวมากแกฉันเข้ามาในตรงที่เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งแล้วว่ะแก
อ๋อโอเคโอเค
เออเออเข้ามาละเข้ามาละเข้ามาละ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเปิดประตูได้เลยแกออกไปเลยข้างนอก103แม่
เปิดละเปิดละ103เปิดละเปิดเจอละเจอละ
103เปิดได้ปะไม่ได้แม่ล็อก
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้นางรอไม่ 10109ได้109 เปิดได้
10 อุ้ยมึงแต่109 มืดตื่นเลยอะกูไม่อยากเข้าอ่ะ
หนึ่ง หนึ่งศูนย์104ไม่ได้109มีห้องเดียวห้องแรกห้องเดียวอะไรแกหลีแล้วเดินตรงไป
ตรงเลยกูไม่เข้าจ้า109อย่ามาหลอกไม่ใช่ยาก
ไม่เข้าเหมือนกันจ้ะไปเลยจ้ะ
แม้10110เข้าได้เอาไงดี
ไม่เข้าค่ะเดินไปเลยค่ะ เดินไปเลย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 
105 เข้าไม่ได้เหมือนกันแม่โอเคอ้ยแม่เสียงเพลงหยุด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 
เดินไปเลยเดินไปเดินุไปเลยเดินไปเลย เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
แม่เอาไงดีทางเลี้ยวกูต้องเลี้ยวไหม
นางบอกว่าไม้บล็อกทางไว้อะแกเว้ยแกผีอีเบลมันเข้าไปในห้อง นู้น
This wood's blocking the way.
มึงเห็นใช่ไหม มึงเห็นใช่ไหม
เห็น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 
เว้ยเอาไงดีอะ
แม่เอาไงดีอ่ะ
โอเคมันห้องเดียวที่เราเข้าได้คือห้องซ้ายห้องซ้ายใกล้เลยอะแก ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม เข้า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 มาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาแล้ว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 
เข้ามาเข้ามา มึงเราต้องหาอะไรไปงัดไม้หมูมือมีมือก็ใช้มือสิอีดอกกูงงมาก ว้าว
อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ประตูปิดเองตกใจหมดเลยอ่ะ
จริงปะ
เออจริงจริงจริงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อุ้ยควยถอกจริงๆด้วย
ตกใจหมดเลยค่ะตกใจมาก
แม่ไงดีอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เปิดออกไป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 
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เสียงมาได้เสียงบูเสียงบิวมากเลยอะยังไงนะยังไงนะ
นี่เนี่ยปิดประตูสู้กับอีดอกทองมึงมาสิ
กูไม่กลัวมึงหรอกค่ะอีเบลกูฟาดกูฆ่ามึงมาแล้วรอบนึงค่ะ
นี่จ้าอีดอกปิดประตูเหรอกูปิดนำชัยไปก่อนแล้วจ้า
แกฉันออกมาข้างนอกละไม่เจออะไร
ไม่เจอนะ
110ไม่มีของอะไรใช่ไหมไม่เจอเนาะแกออกมาข้างนอกยัง
แม่ก็แปลว่าเป็นห้องอีเบลอะสี่ห้องที่อีเบลเข้าอ่ะ
ชัวร์กูว่าใช่
109
กูว่าใช่ใช่
สวัสดีจ้ามีใครอยู่ไหมจ้าฮัลโหล
แน่ อีเบลกูมาแล้วค่ะ
เบล
มึงร้ายนะใช่ไหมอีเบล
เบลเราเพื่อนกันนะเบลเราพูดตรงๆนะเราเพื่อนกัน
กระดอก
เบลเราพูดจากใจนะเราเพื่อนกันนะ
แป๊บนึงนะ ไม่มีอะไรเลยนะแม่ไม่มีอะไรเลยนะมีปะ ไม่มีอะไรเนาะแกจะอะไรมา
ไม่มี กูไปแล้วจ้าอีดอกกูไม่อยู่จ้ะ
ออกแล้วเหมือนกันออกแล้วเหมือนกันแกอยู่ห้องไหนแล้วตอนเนี้ย
ยังอยู่ข้างนอกอยู่ทางเดิม
แกห้อง104เข้าได้นี่ใช่ไหม
เออว่ะเฮ้ย มึง
เออ อะไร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 
104ที่จริงมันเปิดไม่ได้ไม่ใช่หรอ
จำไม่ได้อะมันแกเปิดได้มั้งเปิดได้
เอ้ยอ๋อ 103 103เปิดไม่ได้
104เปิดไปแล้วมั้งเออเออแกเข้ายังแกเข้ามายัง
มึงกูไม่อยากเข้าไปเลยอ่ะกูกลัวมากเลยตอนเนี้ย
มึงจับมือกันจับมือกันละเข้า
จับมือโอเคโอเคพูดเสียงดังๆไว้นะ
ไปไป
มึงเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วมึงย่อกดตัว
ไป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 เข้ามาแล้ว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 
C ย่อกดตัว C ย่
ย่อย่อเหมือนกันย่อเหมือนกันย่อเหมือนกัน
อเข้าไป 103แม่เข้าไป103
เออเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แม่มันมีเหมือนตะปูกับแผ่นกระดาษลงยันอะไรบางอย่างเก็บไหม
มึงไหนอะไหนอะมันเก็บได้เหรอ
บนโต๊ะ ไม่ได้อ่ะ
เก็บได้นี่อ๋ออ๋อเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้แต่ให้ดูได้มันเป็นแบบเป็นตะปูใช่ไหม
เออ
ตะปู อะไรอะ Voodoo of Curse อ๋อแกไสยศาสตร์
อ๋อ
ไสยศาสตร์สาปแช่งไงแกมนต์ดำสาปแช่งอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อเข้าห้องน้ำไหมแม่ห้องน้ำมีเลือดเต็มเลยอ่ะ
เออเรื่องของมึงกูไม่สนใจจ้า จริงป้าเออเข้ามาแล้วในห้องน้ำแล้วแม่จับมือกันจับมือกันจับมือกัน
แม่จับมือแม่เจอแล้วฉันว่าน่าจะแฉลงอ่ะอยู่ในห้องมึงกูกลัวว่าออกไปแล้วจะเจออะไรแน่ๆเลยอ่ะ
อันนี้เหรอ crowbar แม่ได้แล้วเหมือนกันได้แล้วแหมเจออยู่แล้วแหละดูสภาพแล้วเจออยู่แล้วล่ะค่ะ มึงกูเก็บละ
แม่ เอาไงดีแม่อุ้ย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 ปิดไฟอีดอกมึงกูปิดไฟมึงกูปิดไฟกูมีแฉลง
กูไม่ได้เป็น
กูมีแฉลง
เป็นอะไรก่อนอีเบลเป็นอะไรเอ่ย
อีเบลเป็นอะไรอีดอกเอาแล้วทองแล้วมึงมันทอง
เป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ย เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สมหน้ามึงสมหน้ามึงค่ะสมหน้ามึงค่ะอีเบลสมหน้ามึงค่ะ
ท้องท้องท้อง เนี่ยแหละคือสิ่งที่มึงทำแบบกูมึงต้องเจออย่างนี้
จริงจริงต้องเจอค่ะปาราชิกอาแบบปาราชิกไม่ได้ด่าผ้าเหลืองสาธุค่ะ
อีปาราชิก เออ
อุ้ย
โอ้ยอุ้ยหวยถอกไอสัตว์
เฮ้ยปิดประตูดังนะมึงอีดอกนี่
แหมมึงปิดประตูมึงกลับมาปิดประตูดีๆอยากทาง
จริงจิกขวนมาแม่อย่าไปกลัวมัน
แม่กดซีต่อ
แม่เราเปิดห้องจาก103ไปได้ปะได้ด้วยได้ปะ
ได้แต่กูไม่เปิดจ้ากูมุดกลับมาจ้า
เปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกันแม่เปิดเถอะ
ไม่เปิดแต่กูวิ่งมึงกูวิ่งแล้วกูวิ่งไปที่เอาแฉลงงัดไม้แล้วกูไม่สนกูไม่สน
ไปด้วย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 ทางไหนวะ
กด E กด E แฉลงงัดไม้ไงแฉลงงัดไม้อะ
มึงอยู่มันเราไปยังไงไปยังไงไปยังไง
ไอ้ตรงที่ตรงมาแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วจะมีที่มีไม้เยอะๆที่มึงบอกว่าเอาตีนถีบได้อะ
อ๋อ อ๋อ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 เจอแล้ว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 
มึง
โอเคงั้นเรากูไม่มองหลังกูไม่มองกูไม่มองกูไม่มอง
ไม่มีอะไรโอเคไม่มีอะไรมึงงัดไม้เลยเร็วๆ
งัดแล้วเหมือนกันแล้วเหมือนกันต้องกดรัวปะหรือว่ากดครั้งเดียว
ไม่กดครั้งเดียวกด E ครั้งเดียวแล้วมันจะงัดให้เลยแม่กูไม่กล้าเข้าแล้วว่า
อีดอกลีลา
มึงกูอยากออกไปเปิดไฟข้างนอกก่อนนะกูกลัวมากเลยตอนเนี้ย
มึงจับมือกันจับมือกัน
จับมืออยู่จับมืออยู่บีบมือบีบมือบีบมือสมมงบีบมือ1
จับมือกัน จับมือจับมือไปจับมือเราด้วยเจ็บมือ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 
2 3 ก้มกด C ละคานกด C ละคานกด C ละคาน
คานเข้ามาแล้วคานเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อุ้ยแม่
อืมเออเออมึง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 
แม่คานไปเรื่อยๆแม่อย่าหยุด
มึงมึง
แม่มึง
กูข้ามมาแล้วกูข้ามมาแล้วมึงจับมือมึงจับมือกันจับมือกันจับมือกัน
จับมืออยู่จับ
จับมือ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 
อีดอกอีดอก โอ๊ย Silent Hill
จับมือจับมือจับมือกันจับมือกัน
Silent Hill โอ๊ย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 ไอ้เหี้ย
เว้ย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 
หนูแม่หนู
อีหนูท่ออีกระเทย แกนถามว่าเสียงอะไรอ่ะ วิตุ๊กตาแอนนาเบลไฮสวัสดีค่ะ
แป๊บนึงนะสำรวจไม่มี
ไหนดูซิไหนดูซิ แกอีแบนร้องไห้อ่ะสำหรับหน้ามึงอะอีกระเทยร่านดีนะ
อุ้ยแม่นางแป๊บนึงนะ เบล
เออเบลร้องไห้ทำไมลูก
เลือก เบลเรื่องที่แล้วมาก็แล้วมานะโอเคไปแล้วบาย
เออไอ้บ้า <laughs> แม่แม่ฉันคานมาเรื่อย
<laughs> มึงกูกลัวมันโผล่ มึงกู
ๆอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน มึงอยู่ไหน
มึงเราต้องเข้าไปหามันปะวะ
มึงอยู่ไหน ไม่รู้ไปปอบหลังไปปอบหลังมันเหรอแม่หรือยังไง
เออมึงที่จริงอะเราน่าเอาตะปูไปทุบหลังมันเนาะแม่จะเข้ามาในห้องมันน่ะจะเข้ามาในห้องมัน
จริง ฉันเข้ามาแล้วเหมือนกันฉันเข้ามาแล้วเหมือนกัน
ได้เวลาคนของจ้า
ฉันอยู่ในตู้นะตอนเนี้ย ฉันอยู่ในตู้แล้วนะ
Strange looking doll
ฉันอยู่ในตู้แล้วนะตอนเนี้ย
จริงปะตู้ไหนวะ
เขาเข้ามาเรื่อยแล้วมันจะมีอีกห้องหนึ่งอ่ะแล้วแบบว่ามันไปทางไหนก็ไม่รู้อะแกฉันน่ะอยู่ในตู้
อ๋อโอ้ แกฉันเห็นละเข้าตู้จ้ะฮึบ
ไม่มีอะไรไม่ออกมาเลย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 
อ่ะออกจ้ะ
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยแม่ออกมาเลยแม่
มีไม้กวาดที่จริงไม้กวาดเป็นอาวุธได้นะอีอุ้ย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 ว้าว
อะไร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 
ไม่มีเหี้ยอะไรไม่มีเหี้ยอะไรอะไม่มีเหี้ยอะไรอะ
แอบตู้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  แอบตู้แล้วแอบตู้แล้วแอบตู้แล้ว
มึงเสียงหายใจ
มึงกูแอบตู้กูแอบตู้แล้ว
มึงเสียงหายใจ มึงเสียงหายใจมึง
จริงกูได้ยินเสียงดังมากกูแอบตู้แล้วกูแอบตู้แล้วเว้ยมึงเว้ยอีแบบเดินผ่านทางซ้ายแล้วมึง
โอเคไปนะออกไปแล้วนะ1 2 3ออกวิ่ง
ออกกันนะ ออกแล้วเหมือนกันออกแล้วเหมือนกัน
วิ่งวิ่งอีดอกวิ่งยกอย่าหยุด
มึงกูวิ่งแล้วนะกูวิ่งแล้วนะมึงจับมือกันวิ่งจับมือกันวิ่งเบียดมือวิ่งเบียดมือวิ่งเบียดมือวิ่ง
กูวิ่งกูวิ่งแล้ว กูวิ่งแล้ว อุ้ยมึง บีบมือวิ่งแล้วมึงออกไปยังไงมึงไม่มีทางออก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงซ้ายมือนี่ป้านี่ป้า
ประตูทางออก
เออแหมเสียงผิดเสียงประตูนี้ไม่ได้เข้าเลยค่ะกูงงมาก
จริงงงมาก
แม่ฉันเข้ามาแล้วฉันเข้ามาแล้ว ฉันเข้ามาแล้วฉันเข้ามาแล้ว
แม่ประตูล็อก แม่
This could be the way out.
แกนี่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 
The circuit breaker?
นี่นี่นี่
ว้าย
Shit, the
ว้ายว้าย
ว้าว
door's jammed.
ว้ายอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
Damn, she's coming back!
อุ้ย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 อีดังหยุดหยุดหยุด
แก
กูมึงแหวบตู้แหวบตู้มึงอีเบลโผล่มาจากเมื่ออีเบลเดี๋ยวโดนน้ำมนต์กูอีดักท้องเดี๋ยวมึงโดนน้ำมนต์
ไม่เห็นใช่ไหมเห็นอีเบลเลยอ่ะแก
แม่มันจะโผล่ออกมาจากไอ้นี่แม่ลองไปกดทุกอย่างเลยแล้วอีเบลจะโผล่มาจากไอ้เนี่ยโผล่มาจากกำแพงแม่
มันโผล่มาแล้ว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 
แม่แอบตู้แอบตู้แม่แอบตู้
แอบแล้ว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 
มึงกูอยากมีไม้หวายอ่ะ
อีเบลโผล่มาเป็นแบบเป็นแบบซอมบี้เลยอ่ะแม่
จริงกูงงมาก
ซอมบี้อีเบลว่ะ
แม่ไม่จะเห็นเหรอป้าเอาจริงๆ
เออ ไม่เห็นมั้งไม่เห็นมั้งแต่รูมันกว้างมากเลยนะรูแบบล็อกเกอร์อ่ะ
โอ้
เออ ยังไงอ่ะ
มึงเอาไงดีอ่ะ
เบลทำไมเดินท่าทางเหมือนมันรู้เรื่องอย่านะอย่านะอย่านะ
เบลอย่านะ เบลพี่ขอเวลาถอนหนวดแป๊บได้ไหมอะตอนเนี้ยกูกลัวจนแบบรู้สึกว่าอยากถอนหนวดเพื่อแบบคลายเครียดแล้วว่ะ
เบลอย่านะ <laughs> เออ เบลอย่านะอย่านะ แกนางเดียวไปละมังใช่ไหม
จริงปะไม่ฉันยังได้ยินเสียงหายใจอยู่อะ
เออได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกันหรือว่านางให้เราเปิดเราวิ่ง หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าเอาไงดีอะ
มึงก็รู้อยู่ว่ากูกลัวอีดอก
เปิดพร้อมกัน
จับมือเปิดพร้อมกันเหรอ
อ่ะจับมือกัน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 
โอเคแป๊บนึงขอปิดไฟก่อนนะเมื่อกี้ถอนหนวดอยู่นะ
สาม สอง อีกกระเทยแล้วค่ะ
มึงโอเค3
สาม
2
สอง
1 กดที
หนึ่ง อุ้ย
อุ้ยแม่นาง
อ๋อประตูเข้าได้ประตูเข้าได้
เปิดประตูให้เราเบลขอบใจนะอุ้ยแม่
แต่อีเบล
แม่
อะไรอะไรอ่ะ
แม่มันจะไปไม่มันยังไปไหนไม่ไกลเลย
อุ้ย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 แกเห็นอีเบลอยู่อย่างนี้แล้วแกเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเอาไงดีอะ
เอาไงดีอะแกฉันว่ามันต้องให้เราย่องตามไปฉันว่าชัวร์ๆเลยแก
เออ
อ๋อแกนี่ไงคลิกขวาแล้วก็แบบว่าแล้วก็ขยับเป็นการแบบว่าแอบดู
อุ้ยแม่แม่ แม่
ว้าว ว้าว
แม่เกิดอะไรขึ้น
ฉันตายแล้ว
จริงปะ
ฉันตายแล้ว ฉันตายแล้ว
แม่แป๊บนึงแม่แป๊บนึง
กูไม่ได้แล้วกูไม่ได้แล้ว
โอ้กู มึงมีตู้ให้แอบเลยนะอีดอก
กูไม่ได้แล้วกูไม่ได้แล้ว
มึงมันแป๊บนึงแป๊บนึงนะกูหลบอยู่ในห้องน้ำอุ้ย
กูไม่ได้แล้ว
ใครมาอีดอกใครมาชักเหล้าแววในห้องน้ำเนี่ยคราบอสุจิเต็มเลยอีดอกทอง
โอเคแม่แม่ยังไงล่ะแม่ไหนเล่าซีไหนเล่าซีเดี๋ยวช่วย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 อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อน
แม่ ยังอยู่ในห้องเดิมนั่นแหละ ยังอยู่ในห้องเดิมนั่นแหละ
อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนอยู่แม่
แม่กูแอบ
ยังไงยังไงล่ะแม่อย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ย
ก
ไม่อย่างไหนล่ะแมู่
ได้ยินเสียงหายใจนางมาจากทางขวามืออะ
ไม่อย่างเงี้ย จริงปะแกระวังนะเมื่อกี้ตอนที่ฉันออกไปอ่ะแม่ฉันอ่ะแบบว่า โผล่หน้าออกไปแล้วนางก็แบบแล้วนางก็แทงเลยอ่ะแม่
จริงเหรอ
จริงจริง
แม่ฉันแอบว้าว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 อีดอกวิ่งอีดอกวิ่งวิ่งอีดอกวิ่ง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 หลบตู้หลบตู้อีดอกหลบตู้
แม่แอบตัวแม่สู้เขาแม่หนีแม่แอบแม่แอบ
แอบตู้แล้วแอบตู้แล้ว
แม่แอบแม่แอบแม่แอบ
อีดอกเหมือนไอ้นี้เลยอะหนังสครีมอะอารมณ์แบบ เห็นนะ
สครีมเออเออบิดสยองใช่ไหม
เออ
อ่ะแม่ถึงไงล่ะแม่ถึงไงล่ะแม่แม่สู้เขาอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ยังไงแล้วแม่ถึงไงแล้วถึงไงแล้ว
ฉันแอบหลังมันฉันแอบหลังมันฉันแอบหลังมัน
โอเคโอเคแม่ค่อยๆย่องไปเพราะว่าถ้านางเห็นเธออะนางจะแทงเลยเว้ยแก
อีดอกอุ้ย
แม่ตายยังแม่ตายแล้วเหรอแม่อย่าเพิ่งตายแม่สู้เขา
ตายแล้ว
แม่ตายแล้วเหรออย่าบอกว่าตายแล้วนะ ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
แม่
โอ้
อีดอกอีดอกกระเทย
ไม่เอาจริงอีดอก
อีกระเทย
โอเค โอเคขอยอมรับว่าเกมนี้ไม่เหมาะกับหยกไม่เหมาะกับหยกเลย
เหมือนไม่เหมาะกับฮางด้วยค่ะ
ไม่เหมาะ อุ้ย
ฮางฟังนะคะทุกคนค่ะ
มึงคนหลังกูลุกตลอดเลยอ่ะ
ฮางกับหยกขอโทษ GNRUSN และคุณกีตาร์ด้วยนะคะ
ไม่เอา
คือ ขอพวกคุณสองคนคะฮางพยายามแล้วนะคะไม่ได้จริงๆค่ะคุณขา
มึงกูหายใจหายคอไม่ออกเลยอีดอก
ก็ขออนุญาตนะคะฮังจะเล่นเกมนี้เมื่อมีเพื่อนนั่งอยู่ข้างๆแล้วกันนะคะถ้ายังไม่มีขอเทก่อนแล้วกันนะคะ
ใช่ จริงมึงแล้วตอนนี้คือมืดแล้วอีดอกกูควรปิดแล้วปิดรายการเถอะกูไม่ไหวแล้วกูกลัวว่าอีดอกกูจะไปเปิดไฟ
จริงๆจริงๆเอาละค่ะทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูพวกเราสองคนมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ตามแต่นะคะทุกคนค่ะถ้าเกิดชอบก็กด like
ใช่ก็กดแชร์แล้วถ้ารักพวกเราก็อย่าลืมกด
กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะก็วันนี้นะคะหยกกับฮังขอตัวลาไปก่อนนะคะแต่
ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ
ขอบอกเลยว่าถ้ามีโอกาสแล้วถ้ามีคนอยู่ในบ้านแบบเขาเรียกว่ายังไงมีเพื่อนมีครอบครัวมีน้องมีหลานมีนู่นนี่นั่นประมาณ5 คนขึ้นไปถึงจะเล่นนะคะ
มีเพื่อนใดๆต้องเอางี้ละกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฮังกะหยกได้อยู่ด้วยกันแบบตัวต่อตัวจริงๆจะเล่นแล้วกันนะคะตอนนี้ยังก่อนเลยขอเทก่อนแล้วกันนะคะ
แต่ <laughs> ใช่ ขอบายก่อนค่ะโอเคค่ะทุกคนหยกกับฮังขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ